จ้างแต่งงานได้กรีนการ์ดจริงหรือไม่ ถ้าโดนจับได้จะมีปัญหาอย่างไร โดนบทลงโทษแบบไหน เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถามวีซ่าอเมริกา เนื่องจากมีน้องถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการจ้างแต่งงานนะคะ เดี๋ยวพี่มดจะอ่านคำถามที่น้องส่งเข้ามาทางช่อง YouTube ให้ฟังพร้อมๆกันนะคะ น้องถามว่าถ้าป้าของหนูจะจ้างคนในอเมริกาจดทะเบียนสมรส เพื่อให้หนูได้สัญชาติอเมริกา ป้าจะให้หนูไปเรียนที่อเมริกาแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ พี่มดคิดว่าอย่างไรบ้างคะ หนูขอคำแนะนำหน่อยค่ะ น้องถามคำถามมาสั้นๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยพี่มดก็ยังมีข้อสงสัยและข้องใจขอถามกลับไปนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าคุณป้าของหนูเนี่ยตอนนี้ตัวอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอเมริกานะคะ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณป้าเนี่ยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้คุณป้าอยู่ด้วยวีซ่าอะไร วีซ่าของคุณป้ายัง valid อยู่หรือเปล่า วีซ่าขาดไปหรือยัง คุณป้ากลายเป็นโรบินฮูดหรือไม่อ่ะนะ แล้วนอกจากนี้อ่ะถ้าเกิดว่าคุณป้าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย คุณป้ารู้จักใครในอเมริกาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เนี่ยคุณป้ากำลังเล่นเว็บไซต์ online dating หรือว่า พูดคุยกับฝรั่งคนไหนอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่พี่มดอยากรู้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะรู้นะคะ ก่อนที่พี่มดจะออกความคิดเห็นส่วนตัว พี่มดขอชี้แจงข้อเท็จจริง บอก fact ให้ทุกคนทราบก่อนนะคะว่า เรื่องการจ้างแต่งงานนั้นเป็น federal crime เรียกว่าเป็น serious crime คุณกำลังจะทำผิดกฎหมายอาญา ซึ่งจะมีโทษจำคุก 5 ปี และโดนปรับ 250,000 เหรียญ US ดอลลาร์ หรืออาจจะทั้งจำคุกทั้งปรับด้วย และที่แย่ไปกว่านั้น ถ้าคุณอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว คุณอาจจะโดน deport นะคะ ถูกเนรเทศออกนอกประเทศ และอาจจะโดนแบนไม่ให้เข้ากลับมาประเทศสหรัฐอเมริกาตลอดชีพเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำค่ะ พี่มดไม่รู้ว่าคุณป้าเอาความคิดเรื่องการจ้างแต่งงานมาจากใคร ใครเป็นคนแนะนำเรื่องนี้นะ ก็อยากจะบอกว่าไอ้การจ้างแต่งงานเนี่ย ค่าจ้างมันไม่ได้ถูกๆนะคะทุกคน เท่าที่พอจะทราบมาโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะไปจ้างคนอื่นเขาแต่งงานเนี่ย เขาคิดขั้นต่ำเนี่ยก็ประมาณ 50,000 เหรียญ US ดอลลาร์แล้วนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยมันก็ล้านกว่าบาทแล้วอะถ้าเกิดว่ามีเงินมากขนาดนี้เนี่ยนะคะ เอาไปขอวีซ่านักลงทุนหรือวีซ่าประเภทอื่นดีกว่า หรืออาจจะเอาเงินเนี้ยมาสปอนเซอร์ให้หลาน ไปทำอย่างอื่นหรือว่าขอวีซ่าประเภทอื่น น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะคะ ข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการขอวีซ่าแต่งงานสำหรับคนที่เขาแต่งงานกันจริงๆเนี่ยเวลาสัมภาษณ์วีซ่าบางคนบางเคสยังสัมภาษณ์ไม่ผ่านเลย เพราะว่า story เนี่ยมันไม่ make sense แล้วถ้าเกิดว่าคุณป้าคิดจะจ้างแต่งงานเนี่ยนะคะ คือถามว่าคุณจะต้องเสียสละอะไรบ้าง จะต้องทำชีวิตเรียกว่า convince เจ้าหน้าที่ USCIS ให้เขาเชื่อว่าคุณแต่งงานจริงๆได้อย่างไรนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะเท่าที่เคยทราบมาเนี่ย หลายคนหลายคู่เนี่ยนะคะ เขายังจะต้อง proof หรือคุณจะต้องมีเอกสารหลักฐานพิสูจน์ว่า คุณเนี่ยแต่งงานกันจริง อยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริงๆ มีอาจจะมีรูปถ่ายอยู่บ้านเดียวกัน มีเขาเรียกว่ามี bank account ร่วมกัน มีเขาเรียกว่าเป็น รายชื่อชื่อสัญญาในเช่าบ้านเนี่ยร่วมกัน มีอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกัน มีแผนอนาคตร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าจ่ายเงินจ้างคนแต่งงานแล้วคุณจะได้ใบเขียวมาง่ายๆ มันจะมี process ที่คุณจะต้องไปพิสูจน์ให้เจ้าหน้าที่ USCIS เขาเชื่อว่าการแต่งงานของคุณนั้นมันไม่ fake มัน real นะคะ อ่ะและขั้นตอนในการแต่งงานเนี่ยมันก็ใช้เวลาอย่างน้อย 2 ปีนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย process ในการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะมากกว่า 2 ปีด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นมาปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะทำให้ทาง USCIS และสถานทูตทั่วโลกเนี่ยมีเคสค้างที่เขาเรียกเคส backlog เนี่ย หลายแสนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลายาวนานมากกว่า 2 ปีกว่าคุณจะได้กรีนการ์ดนะคะ อ่ะทีนี้สมมุติว่าคุณป้าไปจ้างแต่งงานแล้วก็โชคดีได้กรีนการ์ดมาแล้วกันนะคะ ในกรณีที่คุณป้าได้กรีนการ์ดแล้วเนี่ย คุณป้าก็ไม่ได้สามารถที่จะขอสัญชาติอเมริกันให้กับตัวหนูได้ เพราะว่าไม่ใช่แม่ลูกกัน แล้วตัวคุณป้าก็ไม่ใช่ US citizen ด้วย คุณป้าถือแค่ใบเขียว ดังนั้นการที่คุณป้าเนี่ยจะขอสัญชาติให้หนูเนี่ยทำไม่ได้ คุณป้า แต่ว่าคุณป้าเนี่ยสามารถที่จะขอกรีนการ์ดให้หนูได้ โดยที่คุณป้าจะต้องไปรับหนูเป็นบุตรบุญธรรมก่อนนะคะ คือคุณป้าจะต้องมีการเรียกว่าไปขอหนูกับพ่อกับแม่ให้เซ็นเอกสารหลักฐาน มีเอกสารราชการ รับหนูเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็อย่างน้อย 2 ปีนะ แล้วมันจะมีเงื่อนไขปลีกย่อยเยอะแยะมากเกี่ยวกับการรับบุตรบุญธรรม แล้วก็ขอวีซ่าขอกรีนการ์ดให้กับบุตรบุญธรรมนะคะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาทนาย immigration โดยตรงนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันก็ค่อนข้างซับซ้อนเงื่อนไขมันก็เยอะ มันไม่ใช่ว่าจะรับบุตรบุญธรรมกันได้ง่าย ๆ นะ อ่ะทีนี้อ่ะสมมุติว่า ขั้นตอนเบื้องต้นเนี่ยคุณป้าจะต้องรับหนูเป็นบุตรบุญธรรมใช่ไหมแล้วมันขึ้นอยู่กับอายุของตัวหนูด้วยว่าหนูอายุเท่าไหร่ระยะเวลาในการรอคอยที่จะทำเรื่องรับบุตรบุญธรรมแล้วก็ได้ใบเขียวเนี่ยนะคะขั้นต่ำเนี่ยมันอย่างน้อยสุด2ปีแต่อย่างที่บอกไปด้วยสถานการณ์โควิดแล้วก็มีวีซ่า backlog เนี่ยอาจจะรอไปเป็น 4-5 ปีก็เป็นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าตัวคุณป้าถือแค่ใบเขียวคุณป้าไม่ใช่ citizen เพราะฉะนั้นคนที่ถือใบเขียวแล้วจะขอรับบุตรบุญธรรมขอกรีนการ์ดให้กับลูกบุญธรรมเนี่ยมันมีโควต้าจำกัดในจำนวนแต่ละปีคุณจะต้องไปรอคิวนะจ๊ะและมันขึ้นอยู่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าตัวน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่ายังเด็กๆอายุต่ำกว่า16เนี่ยในเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายกว่าการรับบุตรบุญธรรมที่อายุเกิน21ปีไปแล้วนะอันนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการรอคอยเนี่ยนานมากกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีตัวแปรและมีปัจจัยหลายอย่างกฎเกณฑ์มันแตกต่างกันถ้าอยากจะทำจริงๆเนี่ยก็ไปจ้างทนาย immigration เขาทำนะจ๊ะถามพี่มดว่ามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรตอบเลยว่าไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ใครจ้างแต่งงานเด็ดขาดมันมีโทษเนี่ยเยอะมากมันได้ไม่คุ้มเสียใครจะการันตีให้คุณได้ว่าคุณจะได้กรีนการ์ดจริงๆแล้วถ้าเกิดไปจ้างคนแต่งงานและไอ้คนนั้นมันชั่วมันรับเงินไปแล้วแล้วมันไม่ยื่นกรีนการ์ดมันไม่ยื่นเรื่องให้เนี่ยจะทำอย่างไรใครจะการันตีชีวิตคุณใครจะรับผิดชอบชีวิตคุณทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็แบบเกิดเขาเรียกว่าจดทะเบียนกับเขาไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ทำเรื่องให้แล้วทำยังไงอ่ะเราก็รู้ตัวว่าเราทำผิดใช่ไหมว่าเราจ้างแต่งงานอ่ะจะไปเอาเงินอะไรกับมันได้อ่ะมันก็เชิดเงินไปแล้วอันนี้เนี่ยมันมีเรื่องจริงนะมีเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าไปจ้างคนอื่นเขาแต่งงานแล้วปรากฏว่าเขาเชิดเงินหนีไปไม่ทำเรื่องให้ไม่แล้วก็แบบ get stuck อ่ะกับ e-marriage license เนี่ยแล้วจะไปฟ้องร้องเอากับเขาอะไรยังไงเนี่ยมันก็เรื่องวุ่นวายขึ้นไปอีกนะบอกเลยว่าอย่าหาทำตั้งแต่ต้นนะมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินเสียเวลาเสียอนาคตแล้วก็เสียโอกาสที่จะไปเจอคนที่รักคุณจริงๆคนที่เขาแบบดีจริงๆแล้วอยากจะแต่งงานแล้วอยากจะขอใบเขียวให้คุณจริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่าทำค่ะถ้าตัวน้องอยากมาประเทศสหรัฐอเมริกาจริงๆแนะนำให้คุณป้านะคะเป็นสปอนเซอร์แทนที่คุณป้าจะเอาเงินที่มีไปจ้างแต่งงานนะคะเอามาเป็นสปอนเซอร์ให้น้องในการขอวีซ่าก็ได้อาจจะเป็นวีซ่านักเรียน F1 M1 ก็ได้จะเรียนภาษาหรือจะเรียนคอร์สสั้นๆอะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจว่าจะขอวีซ่านักเรียนก็ลองขอวีซ่า J1 ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น J1 Work and Travel เข้ามาลองทำงาน หรือว่าจะเป็น J1 Visa Au Pair เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กก็ได้ มันมีโปรแกรมมีโครงการที่สามารถจะมาทดลองใช้ชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาแบบให้ถูกต้องดีกว่า แล้วมันก็จะมีหนทางต่อไปในอนาคตที่มันดีกว่าการที่เลือกที่จะทำทางที่ผิดนะ พี่มดขอเตือนนะคะสำหรับใครที่คิดกำลังจะทำเรื่องผิดกฎหมาย เพื่อที่จะให้ได้กรีนการ์ดมาครอบครองเนี่ยนะคะ อะไรที่เราได้มาแบบผิดๆมันก็จะอยู่กับเราไม่นานนะคะ คนที่ได้กรีนการ์ดมาครอบครองแล้ว ก็สามารถที่จะโดนรัฐบาลเนี่ยเขายึดคืนได้เช่นกัน ถ้าเขาจับโกหกได้ว่าเราแบบมีแบบเขาเรียกว่า fake marriage หรือว่าเป็น fraud นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่สอบได้สัญชาติแล้วเป็น US citizen ถ้าเกิดว่าคุณได้มันมาหรือทำในสิ่งอะไรที่มันผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการปลอมแปลงเอกสาร เขาก็สามารถที่จะถอนสัญชาติอเมริกันคุณได้เช่นกันค่ะ พี่มดมีเจตนาดีกับทุกคนตั้งใจทำคลิปให้ความรู้ให้ข้อเท็จจริงกับพี่น้องคนไทยด้วยความจริงใจ พี่มดจะแนะนำเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่จะทำตามหรือเปล่า มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ มันเป็นชีวิตของคุณ คุณต้องไปคิดไปตัดสินใจเอาเอง ใดๆก็แล้วแต่ขอให้คุณเลือกในแนวทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาดไปก็ขอให้คุณสามารถแก้ไขมันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่กระจ่างแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย